เจอแล้วค่ะทุกคนแชมพูครีมนวดที่ตามหามาทั้งชีวิต จบทุกปัญหาผมแห้งแตกปลายชี้ฟู ผมเสียผมคัน ผมหลุดร่วงง่าย ผมสีซีด คันรังแคระคายเคืองหนังศีรษะแพ้ง่ายหนังศีรษะมัน จบทุกปัญหาค่ะ ด้วยสองขวดนี้นะคะ นี่เลย อาวียองซ์แฮร์มูนนะคะ ขวดใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้าอีกนะคะ โดยปกติจะเป็นคนที่ผมแห้ง ชี้ฟู และก็แตกปลายง่ายนะคะ ไม่มีน้ำหนัก และหนังศีรษะมันต้องสระวันเว้นวันเลยค่ะ และอีกปัญหาหนึ่งที่กังวลมากคือเป็นคนที่ผมร่วงมากค่ะ คือสระทุกครั้งผมร่วงเป็นกำอ่ะ และเป็นคนที่ผมน้อยอยู่แล้วก็กังวลว่ายังไม่ถึง ห้าสิบ จะหัวล้านก่อนไหมนะคะ แต่ตั้งแต่มาใช้ตัวนี้บอกเลยว่าประทับใจสุดๆ จบทุกปัญหาที่เป็นเลยค่ะ ผมไม่ร่วงแล้ว ผมร่วงน้อยลงมาก นับเส้นได้ หนังศีรษะที่เคยมันต้องสระบ่อยก็ไม่มันแล้วนะคะ และผมนุ่มสลวยมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ ไปดูความประทับใจของคนอื่นๆที่ได้ลองใช้กันแล้วบ้างนะคะ อยากเชียร์เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลองอยากแนะนำให้ลองค่ะ ปริมาณ สี่ร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ ปั๊มนะคะ ตกปั๊มละ หนึ่งบาทสามสิบห้า สตางค์ ใช้คุ้มใช้นาน ผมยาวใช้ได้ประมาณ สองถึงสี่ เดือน ผมสั้นใช้ได้ประมาณ สี่ถึงแปด เดือน ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย เด็กก็ใช้ได้ค่ะ